มุมมองของ เอฟ เอส เอส ไอ เอ พื้นฐาน KBank เนี่ยมีโอกาสฟื้นไหม หลังจากงบไตรมาสสามออกมาค่อนข้างเซอร์ไพรส์ ให้กับบรรดานักลงทุนนะมีโอกาสลุ้นแค่ไหนสำหรับ KBank ครับ
ค่ะก็หลังจากประกาศงบออกมาก็ดีกว่าคาดนะคะแล้วก็ตัวเลขทางด้านสิ่งที่ทุกคนดูเลยก็คือเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ของธนาคารนะคะก็ลุ้นมากเลยว่าเอ๊ะมันจะแย่ลงหรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่างวดนี้เนี่ยถือว่าบริหารจัดการได้ดีนะคะ ตัวสำรองเนี่ยอาจจะทรงๆสูงๆนะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่พวกเรารับรู้นะคะนักลงทุนรับรู้จากที่แบงค์เนี่ยให้ตัวเลขไว้ตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองที่ผ่านมานะคะว่า สำรองก็ยังสูงต่อเนื่องไม่ว่าจะในไตรมาสสามหรือสี่นะคะขอให้ไม่เกินจากนั้นแล้วแบงก์ก็ทำได้จริงๆนะคะแล้วสำรองสูงเนี่ยก็เพื่อเอาไปบริหารจัดการ เอ็น พี แอล ให้มันลดลงนะคะแล้วก็สามารถเพิ่มตัว coverage ratio ให้สูงขึ้นด้วยนะคะซึ่งอันนี้มันครบเครื่องเลยนะคะเวลาเราเช็คตัวเลขในเรื่องของคุณภาพสินทรัพย์ว่ามันมีพัฒนาการบวกขึ้นก็สามารถทำได้นะคะแล้วเขาแบงก์เองเนี่ยก็เชื่อว่าจุดนี้เนี่ยน่าจะผ่านพีคในเรื่องของตัวไซเคิลของ เอ็น พี แอล เนี่ยในรอบนี้ไปไปแล้วนะคะไตรมาสสี่เนี่ยก็คงเห็นตัวเลขกำไรเนี่ยที่ปรับตัวดีขึ้นนะคะปีหน้านะคะก็เชื่อว่า ตัวที่จะเป็นตัวผลักดันให้กำไร KBank เติบโตเนี่ยก็หลักๆเลยก็จะมาจากสำรองที่ลดลงนะคะเพราะว่าแบงก์ก็ยืนยันนะคะว่าสำรองปีหน้าเนี่ยต่ำกว่าปีนี้แน่นอนนะคะ
ครับ ครับ เอฟ เอส เอส ไอ เอ แนะนำซื้อไม่ซื้อ KBank เป้าพื้นฐานปลายปีหน้าเท่าไหร่ครับพี่โอ
ค่ะแนะนำซื้อค่ะแล้วก็พื้นฐานปีหน้าเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทค่ะ
แนะนำซื้อ KBank นะครับ เป้าพื้นฐานปลายปีหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ ทยอยรับเหมือนกันใช่ไหมครับพี่โอครับ
ค่ะ
KBank
ค่ะค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ
นะครับเอา ไม่ต้องรีบนะครับ เอาละครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาต นี่คือหนังสือสองเล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เล่มซ้าย คัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้งสองเล่มเนี่ย เนี่ยมันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับ เล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือ เคน ฟิชเชอร์ ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่ หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน สิบสี่ หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ ท่านจะได้รับหนังสือทั้งสองเล่มนี้ไปเลย ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชค สมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่ หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือ สอง เล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัว นะสนใจก็เชิญได้เลยครับ